ต่อกันที่คู่ที่ สอง ระหว่างออสติน เอฟ ซี ปะทะซีแอตเทิลซาวเดอร์ ราคาต่อรองเปิดไปที่ออสตินต่อเสมอควบครึ่ง ออสตินเตรียมเปิดสนาม คิว ทู Stadium ต้อนรับการมาเยือนของทีมซีแอตเทิลซาวเดอร์โดยเจ้าบ้านออสตินภายใต้การนำทีมของจอร์จวูฟเจองานหินมาต่อเนื่องนะครับ ซึ่งเกมที่แล้วของพวกเขานั้นก็เป็นการแพ้มาต่อลอสแอนเจลิสอีดซึ่งก็ทำให้เป็นการแพ้หนแรกในรอบ สาม เกมเลยนะครับในเกมลีก ส่วนทางฝั่งซีแอตเทิลซาวเดอร์ภายใต้การนำทีมของไบรอันสเมเชอร์ดีกรีทีมนำของกลุ่มนะครับผลงานของทีมนั้นก็เพิ่งจะพลาดท่ามาในเกมที่แล้วที่แพ้มาต่อมินนิโซตายูไนเต็ดซึ่งก็ทำให้เป็นการแพ้หนแรกในรอบ สิบหก เกมเลยนะครับดูแล้วเกมนี้ซีแอตเทิลซาวเดอร์ดีกรีเหนือกว่าก็จริงนะครับแต่ถ้าว่าการเจอกับออสติน เอฟ ซี เนี่ยก็ยังเป็นอะไรที่ยากเย็นเสมอมาอยู่แล้ว ดังนั้นเกมนี้เจ้าถิ่นอย่างออสติน เอฟ ซี มาด้วยแรงกระตุ้นมากพอ ดังนั้นน่าจะมีลุ้นเบียดไปได้แบบเซอร์ไพรส์ในเกมนี้ ทีเด็ดฟนงวันนี้ต่อไปเลยออสติน เอฟ ซี สวัสดีคาดออสตินเปิดบ้านตบซีแอตเทิล หนึ่งศูนย์ และถ้าคุณคิดแบบเราก็จัดไป แต่ถ้าคุณคิดว่าไม่ใช่ก็แทงสวนไปเลย และถ้าคุณชอบคลิปทีเด็ดแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้เราด้วย จัดไปเลยจ้าแล้วจะไม่เสียใจอย่างแน่นอน